เปิดก็ถูกว่าไม่เปิดก็ถูกว่าเกิดเป็นปุ้มปุ้ยพันธิพาไม่ง่ายเลยจริงๆงานนี้เจ้าตัว จึงออกมาระบายความในใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยว เมื่อต้องตัดสินใจทำอะไรโดยมีลูกๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย 4 ปีที่ผ่านมาการตัดสินใจเปิดหรือปิดไม่ได้เกิดจากความอยากอวดแต่เกิดจากแรงกดดันคำพูดและการตัดสินจากสังคมที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวไม่ว่าใครจะคลอดลูกปุ้ยถูกนำไปเปรียบเทียบถูกแซะถูกวิจารณ์รวมถึงมีข้อความส่งมารบกวนเป็นระยะระยะบางส่วนลามไปถึงคอมเมนต์ด่าทอในเพจข่าวต่างๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานหลายปี และไม่เคยหยุดจริงๆในช่วงเวลาที่คนคนหนึ่งเพิ่งผ่านการคลอดทั้งร่างกายและจิตใจยังไม่กลับมาแข็งแรงแต่ต้องเผชิญกับคำพูดการตัดสิน และการชี้นำซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครที่ไม่เคยอยู่ในจุดนี้ อาจไม่เข้าใจว่ามันส่งผลต่อใจแค่ไหน หลักการในตอนนั้นปุ้ยเห็นว่ามันดีและในฐานะแม่มือใหม่ปุ้ยเลือกทำในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเพื่อปกป้องลูกแต่เมื่อการตัดสินใจที่ไม่เหมือนคนอื่นกลับกลายเป็นเหตุให้ถูกตั้งคำถามไม่รู้จบจนวันหนึ่งต้องย้อนกลับมาสงสัยตัวเองว่าเราทำอะไรผิดจริงๆหรือเปล่าแนวคิดบางอย่างอาจใช้ได้ดีกับคนที่ไม่ต้องอยู่ใต้การจับตาของสังคมแต่สำหรับปุ้ยมันไม่ใช่การตัดสินใจในวันนี้จึงเป็นการเลือกเพื่อสุขภาพจิตของตัวเอง และความสงบของครอบครัวไม่ใช่เพื่อเอาใจใคร และไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจากใครก่อนจะตั้งคำถามสงสัยหรือแสดงความคิดเห็นกับชีวิตของใครอย่าลืมว่าคำพูดทุกคำมีผลกระทบ และผู้พูดก็ควรรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือกพูดเช่นกันไม่ใช่เรียกร้องให้คนอื่นรับผิดชอบแต่ตัวเองกลับไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย